สวัสดีครับ พบกับตี๋พุงย้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาขายตลาดที่ตลาดปูมปามป้าไสว ครั้งแรกนะครับที่ตลาดนี้นะครับ ครั้งแรกก็เดี๋ยว ได้ล็อกแล้วนะครับ แต่อยู่ที่นี่จะไฮเทคไฮโซนิดนึง เขาจะให้จองผ่านไลน์นะในอนาคต แต่ครั้งนี้เรามา ครั้งแรก ก็จะ มาจองแบบ manual เลย มาจองกับ เจ้าของตลาดนะครับ เลย อันนี้ตอนนี้เราจะเอาของลงนะครับ ก็เดี๋ยว เตรียมตั้งร้านนะครับ ตอนนี้เราร้านของเราไม่ต้องกางเต็นท์นะครับเพราะที่มีเต็นท์ของ ตลาดอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีไอศครีม กะทิสดกับ ชาน้ำมะนาว ชาน้ำมะนาวเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่ม มาลงครั้งแรกนะครับ ตลาดนี้เลย แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ CK Plaza นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราต้องรอเขาลงก่อนเพราะมันมีรถอยู่ข้างหน้านะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างหน้า เนี่ย ยังลงไม่ได้ เราต้อง ถอยก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอเขา เสร็จปุ๊บตั้งร้านเสร็จเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศร้านตลาดป้าไสวนะครับ เราครั้งแรกเราไม่รู้เลยว่า คนจะเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู วันนี้จะได้ยอดตามยอดหรือเปล่า ก็ขอให้ได้ตามยอดนะ <laughs> โอเคเราตั้งร้านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ร้านเราก็มี เพิ่มเติมน้ำชามะนาว อยู่ที่ตลาดป้าไสวนะครับ ตลาดปูมปาม